โปรดสแกน คิว อาร์ Code สนับสนุนคนละเล็กละน้อย เพื่อให้ช่องของเรายังคงไปต่อได้ ขอบคุณค่ะ ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แรมสองค่ำ เดือนสอง ปีมะเมีย คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน ผู้ร่วมงานที่มีอายุน้อยกว่า อาจจะสร้างปัญหาให้กับคุณต้องตามแก้ในวันนี้ ไม่ควรปล่อยปละละเลยหากมอบหมายงานให้ บางคนจะต้องเจอกับลูกค้า หรือคู่ค้าที่เคี่ยวและเอาแต่ใจ ทำให้รู้สึกเบื่อระอาได้ ระวังการถูกเอาเปรียบไว้ด้วย การเงิน คุณอาจต้องอยู่คนเดียวกับภาระทางการเงินบางอย่างไม่มีใครช่วยได้มากนัก แต่การจัดระบบบัญชีใหม่ หรือวางแผนระยะยาว จะทำให้คุณเห็นทางออกที่ชัดเจนขึ้น อย่ากังวลหากเงินยังไม่มาก เพราะความมั่นคงจะมาจากวินัย เก็บเล็กผสมน้อย จะเป็นกำลังสำคัญของคุณในอนาคต ความรักและครอบครัว คุณควรประนีประนอมในเรื่องที่เป็นปัญหาในครอบครัว อย่ามีปากเสียงในเรื่องที่ไม่จำเป็น เสียสุขภาพจิตเปล่าๆ ส่วนคนโสดก็มักจะชอบจับปลาสองมือ หรือยังอยู่ในช่วงตัดสินใจว่าจะเลือกใครดี สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความรัก ความสามัคคีในครอบครัว ความเชื่อฟังของบริวารผู้น้อย ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมโชคลาภ และความราบรื่นในการบริหารการเงิน ปัญหาการเงินที่มีคลี่คลายง่ายขึ้น เวลามงคล สิบสองนาฬิกา ถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันจันทร์ การงาน ความเอาใจใส่ และความละเอียดละออในการทำงานของคุณ ทำให้คุณจะได้รับคำชื่นชม และโดดเด่นในงานที่ทำ คุณมีภาพลักษณ์ที่ดีในวงการงาน และมักจะโดดเด่นกว่าทุกคน งานที่ต้องใช้บุคลิกภาพที่สง่างาม เช่น ดารา นักดนตรี ศิลปิน นักประชาสัมพันธ์ จะก้าวหน้าเป็นพิเศษในวันนี้ การเงิน คุณกระตือรือร้นในการหาเงิน มองหาช่องทางใหม่ๆอยู่เสมอ และไม่ลังเลที่จะลงมือทำทุกอย่าง ที่จะสร้างรายได้ให้กับคุณ วันนี้อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่รายได้ที่ได้รับก็คุ้มค่ากับความเหนื่อยยากของคุณ ความรักและครอบครัว ถึงแม้ภายนอกคุณจะดูเข้มแข็งแต่ภายในคุณนั้นอ่อนไหวโรแมนติก คนโสดมีเกณฑ์ได้พบคนที่ถูกใจเป็นคนที่อ่อนโยนสุภาพอาจเป็นม่ายหรือเพิ่งเลิกกับคนรักมาหมาดหมาดคนมีครอบครัวมีความเข้าอกเข้าใจกันมีความสุขดีมาก สีมงคลสีส้มสีแสดเสริมโชคลาภและความราบรื่นในการบริหารการเงินปัญหาการเงินที่มีคลี่คลายง่ายขึ้น ทิศมงคลทิศเหนือเสริมความรักหวานชื่นมีเสน่ห์เมตตามหานิยมผู้คนเอ็นดูรักใคร่ เวลามงคล เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันอังคาร การงาน งานที่ค้างค้างอยู่จะสำเร็จสมหวังดังใจคุณคุณจะมีความพอใจและภูมิใจในผลงานได้รับคำชื่นชมนับถืองานที่ต้องเดินทางไกลงานที่ติดต่อกับต่างชาติก็จะได้รับความก้าวหน้าและสำเร็จเป็นอย่างดี การเงิน ในแง่ของการเงินให้คุณใช้สติเพราะมีแนวโน้มของการสูญเงินจากความไว้ใจผิดคนหรือจากการประเมินสถานการณ์ทางธุรกิจผิดพลาดคุณอาจต้องใช้วิธีที่รอบด้านมากขึ้นในการวางแผนรายจ่ายและตรวจสอบบัญชี หากมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยควรรีบแก้ไขทันทีอย่าปล่อยให้สะสมจนกลายเป็นภาระทางการเงินในระยะยาว ความรักและครอบครัว ความรักที่เกิดในวันนี้มีเกณฑ์ที่จะรวดเร็วรุนแรงควรดูกันไปสักพักก่อนตัดสินใจใจเย็นๆไว้ก่อนส่วนคนมีครอบครัวก็อย่าดื้อรั้นหรือเอาแต่ใจตัวเองมากนักไม่ต้องพูดทุกอย่างที่คิดก็ได้เพราะจะกินใจกันทำให้เกิดความเบื่อหน่ายได้ สีมงคลสีส้มสีแสดเสริมความเป็นมงคลความสง่างามโดดเด่นเหนือคู่แข่ง ทิศมงคลทิศตะวันออกเฉียงใต้เสริมบริวารเชื่อฟังมิตรภาพจากผู้อื่นความสามัคคีในหมู่คณะ เวลามงคล ศูนย์นาฬิกาถึง หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน การงานถึงจะเหน็ดเหนื่อยไม่ราบรื่นแต่คุณก็สู้ไม่ถอยความสำเร็จรออยู่ตรงหน้าและวันนี้คุณก็จะคว้าไว้ในกำมือของคุณได้ให้ถือคติว่าไม่ว่างานจะยากเย็นเพียงใดขอเพียงคุณสู้ไม่ละความพยายามคุณก็จะได้รับผลอันหอมหวานอย่างแน่นอน การเงิน วันนี้จะมีความก้าวหน้าด้านการเงิน คุณจะมีความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ทางการเงินได้ดี รวมถึงสร้างโอกาส ขยายฐานะจากสิ่งที่ถือครองอยู่ แต่สิ่งที่ควรระวังคือความคาดหวังจากผู้อื่น อาจทำให้คุณต้องแบกรับภาระเกินกำลัง หากรู้จักปฏิเสธอย่างเหมาะสม คุณจะสามารถรักษาความมั่นคงโดยไม่เสียสมดุลชีวิต ความรักและครอบครัว คนโสดจะมีคนเข้ามาให้เลือกมาก แต่คุณก็เลือกมาก ใครจะครอบครองใจคุณได้ ต้องใช้ความพยายามสูงมาก ส่วนคนรัก ครอบครัว ความรักต้องคอยใส่ใจ อย่าละเลยความรู้สึกของกันและกันแม้เพียงเรื่องเล็กน้อย ความรักก็จะแน่นแฟ้นมีความสุขมากขึ้น สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความรักมั่นคง ความช่วยเหลือดูแล เป็นที่รักใคร่และมีเสน่ห์ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความอุดมสมบูรณ์ และความโดดเด่นสง่างาม เวลามงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง เก้านาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน วันนี้คุณ play safe ไม่เสี่ยงใดๆในด้านการงานทั้งสิ้น ซึ่งนั่นทำให้คุณยังคงรักษาสภาพคล่องในงานไว้ได้ คุณมีความสามารถในการบริหารงานที่เกี่ยวกับการเงิน ตัวเลข และการรักษาผลประโยชน์ขององค์กร หรือของตัวคุณเอง จุดเด่นของคุณคือความซื่อสัตย์ ให้รักษามาตรฐานที่ดีเช่นนี้ไว้ การเงิน งานที่ติดต่อกับต่างประเทศ งานฝีมือ จะสร้างรายได้ให้กับคุณเป็นกอบเป็นกำ หรือหากไม่ใช่เงินก้อนใหญ่ ก็จะเป็นเงินที่ได้อย่างสม่ำเสมอ ค้าขายประเภทงานประดิษฐ์ งานฝีมือ จะได้ออเดอร์ล็อตใหญ่ ความรักและครอบครัว คุณมีเสน่ห์ ความรักจะเดินทางมาหาคุณ ในแบบที่ไม่ต้องไขว่คว้า เพียงแค่คุณทำตัวให้เหมาะสม น่ารัก และมีอัธยาศัยที่ดีก็หัวกระไดไม่แห้งแล้ว คนรัก ครอบครัว มีความสามัคคีกลมเกลียวกันดี ช่วยกันทำมาหากิน สร้างครอบครัวที่สมบูรณ์ สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ เสริมความโดดเด่นกล้าหาญ อำนาจอิทธิพล ผู้คนเกรงขาม ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมผู้ใหญ่เมตตาส่งเสริม และมิตรภาพจากคนรอบข้าง เวลามงคล ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน คุณลุยงานหนัก ไม่สนใจใครหน้าไหน ความมั่นใจเต็มที่ และเดินหน้าเต็มกำลัง อยากได้ต้องได้ เลยอาจจะพบกับปัญหาการถูกหมั่นไส้ ถูกอิจฉา ให้ระวังอย่าข้ามหัวผู้ใหญ่ หรือเจ้าถิ่น อาจจะทำให้เกิดปัญหายืดยาวได้ การเงิน วันนี้คุณจะได้รับความเมตตา ช่วยเหลือทางด้านการเงินจากผู้ใหญ่เพศหญิงใจดี อาจจะเป็นแม่ หรือญาติผู้หญิงอาวุโส การเงินไม่ติดขัด และได้รับความไว้วางใจให้ดูแลทรัพย์สินหรือบัญชีเงินฝากที่สำคัญ คนค้าขายอาหาร ผักผลไม้ จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว คุณหัวเสียง่าย คนรักหรือคนในครอบครัวทำอะไรก็ดูจะไม่ถูกใจไปซะหมด วันนี้ให้ระวังเรื่องอารมณ์ที่ร้อนของคุณ จะสร้างบรรยากาศที่อึมครึมขึ้นในครอบครัว เรื่องเล็กน้อยก็ทำให้ทะเลาะกันใหญ่โตได้ ทั้งยังระวังอุบัติเหตุที่เกิดจากความใจเร็ว และใจร้อนของคุณไว้ด้วย สีมงคล สีเขียว เสริมเสน่ห์ ความประทับใจ ความเมตตาต่อผู้พบเห็น ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมสุขภาพกายผ่องใส จิตใจร่มเย็น ชีวิตราบรื่น เวลามงคล สิบสองนาฬิกา ถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันศุกร์ การงาน ผู้ใหญ่เพศหญิง มีส่วนสำคัญในการช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณในด้านการงาน งานของคุณจะราบรื่น ธุรกิจที่ทำอยู่ จะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี มั่นคงยิ่งขึ้น การเงิน การเงินจะสะพัดมากขึ้น วันนี้คุณจะได้รับเงินที่คาดหวังไว้ ได้รับข่าวดีในเรื่องเงิน บางคนจะมีโชคจากการเสี่ยง ได้ปิดหนี้สินที่ค้างคามานานสำเร็จสักที ได้รับความช่วยเหลือทางด้านการเงินที่ต้องการ ขอให้ใช้เงินที่ได้มาให้เป็นประโยชน์ที่สุด ความรักและครอบครัว ความสัมพันธ์ของคนที่คุยกันอยู่ไม่ก้าวหน้า บางคู่อาจถึงขั้นไปต่อไม่ได้ คุณค่อนข้างวิตกจริต ทำให้มีความเครียดสูงในเรื่องความรัก คนมีครอบครัว ต้องระวังสุขภาพของคนในบ้าน ที่เกี่ยวกับประสาทและสมอง คนโสด อย่าเพิ่งคิดเริ่มต้นกับใครในวันนี้ สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความร่าเริงร่มเย็น สุขภาพแข็งแรงผ่องใส ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมเสน่ห์ ความรัก ไมตรีจิตจากผู้คน เวลามงคล หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สามนาฬิกา คนเกิดวันเสาร์ การงาน คุณต้องเตรียมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงในทางการงาน ไม่ว่าจะเปลี่ยนไปในด้านดีหรือร้าย ก็ต้องอาศัยการปรับตัวที่ทันท่วงที แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว มักจะเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น อาจได้เปลี่ยนงาน หรือได้ทำอะไรใหม่ๆที่แตกต่างจากเดิม วันนี้การเตรียมความพร้อม จึงเป็นเรื่องที่คุณต้องใส่ใจเป็นพิเศษ การเงิน งานค้าขายจะทำเงินให้กับคุณได้มาก รายรับที่มาจากช่องทางอื่นๆก็จะมีเข้ามาไม่ขาด รายจ่ายส่วนใหญ่เป็นรายจ่ายประจำ และรายจ่ายที่ใช้ในครอบครัว หากไม่ฟุ่มเฟือย วันนี้คุณจะไม่ติดขัด แถมยังมีเงินเหลือเก็บอีกด้วย ความรักและครอบครัว ความรักของคุณหวานชื่น คนที่มีครอบครัวแล้ว จะมีโชคดีทางด้านการเงินจากเด็กในครอบครัว ส่วนคนโสด คุณมองหาคนที่ขยันขันแข็ง และพร้อมที่จะเดินไปกับคุณ มีเกณฑ์ที่จะพบคนที่คุณฝัน แต่ก็ขอให้ดูไปก่อน อย่าเพิ่งจริงจังมากนัก สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ เสริมอำนาจอิทธิพล ความน่าเกรงขามและเด็ดขาด ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมลาภลอย การเงินราบรื่น ทรัพย์สินเพิ่มพูน เวลามงคล สิบสองนาฬิกา ถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที